ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นักเรียนทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้กระทำมาแล้วนั้น ตั้งแต่ในอดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่เป็นบาป เป็นอกุศล ขอให้กรรมทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นอโหสิกรรม ต่อกันและกัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เกิดชาติหนึ่ง